เคยถ่ายเยอะสุดต่อวันนะต่อหนึ่งคิวเอาแบบสมัยก่อนหรือเอาแบบสมัยนี้
เอาสมัยก่อนเอาสมัยแรกเลย
สมัยก่อนก็คือ24ชั่วโมง
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้ยดิฉันโดนมาแล้วไงละครถ่ายไปออนไปไง
ดิฉันก็เคยแต่ไม่เคย24ชั่วโมงเคยแบบปล่อยกลับไป5 ทุ่มแล้วเรียกกลับมาตี 3
ของไซมากสุดคือ40ชั่วโมงที่ไซไม่ได้ออกไปไหนเลย
ยุคที่พี่ยังเด็กอ่ะเราไม่ได้นึกถึงเรื่องของ branding เรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ว่าเฮ้ยเราเล่นแนวนี้และมันจะส่งผลงานแนวไหนกับเราแค่รู้แค่ว่าถ้าเราอยากจะมีงานเยอะๆเราต้องประพฤติตัวดีๆ
อืม อีตอนนางนาคอ่ะมันเป็นจุดตัดของชีวิตใจเว้ยมันเป็นจุดตัดมากๆที่
เออ
มันเปลี่ยนชีวิตของคนหลายๆคนแล้วมันเปลี่ยนวิธีคิดที่คนมองหนังไทยไปประมาณหนึ่งคุณเป็นนางนาคทีหลังดิฉัน
คุณเป็นต้นแบบหลังจากนั้นนางนาคก็ห้อยหัวทุกคน
จริงเหรอ ก่อนหน้าที่พี่ฝนจะเล่นนางนาคพี่ฝนเคยเล่นละครผีมาก่อนไหม
น่าจะเคยแหละแต่พี่เป็นคนกลัวผีไงเพราะฉะนั้นพี่ไม่รับผีเยอะ
ไม่แบบ
ไม่อยู่ในความทรงจำสักเท่าไหร่อ่ะ
แต่ก็มาเล่นแม่นาคไง
ประมาณ 2-3 เรื่องเองก็เคยแต่งผีแล้วกลัวตัวเองด้วยอ่ะ
<sighs> ไม่ใช่ปัญหาชีวิต
เคยแบบ ปัญหาชีวิตเป็นคนกลัวผีมากคือชนิดที่ว่าแต่งเอฟเฟกต์หน้าเหมือนมากด้วยความที่เราเห็นหน้าเราอะในกองทุกวันทุกวันที่เราเล่น
อ่ะฮะ เออ
เราก็กลับมาที่บ้านแล้วล้างหน้านอนแล้ว หลับ
เออ
แล้วปวดฉี่กลางดึกอะ แล้วไม่กล้าเดินไปเข้าห้องน้ำอะ
เพราะว่ากลัวว่า
เพราะกลัวว่าจะเห็นตัวเอง ป่วยไหมป่วยนะ
ไม่ป่วยมันก็น่ากลัวมันก็
มันน่ากลัวบางเรื่องก็แต่งน่ากลัวมากอ่ะ
อดไม่ได้ที่จะคิดอ่ะ
บางเรื่องมันก็แต่งน่ากลัวมากแล้วก็แต่ก็เข้านะเข้าแล้วก็มีจินตนาการว่ามีตัวเองยืนอยู่
ไม่แล้วคุณไปเล่น แม่นาคอีกรอบคุณรู้สึกว่ามันเป็นการแบบ ผลิตซ้ำอะไรอย่างงี้ป่าวะ
ไม่เรามองว่าพอหลังจากเรื่องนี้มันเหมือนมันพลิก นางนาคไปเลย
อือฮึ
มันทำให้นางนาคไม่ขำแล้ว
จริงจังเราทำหนังรัก
เราทำหนังรักของคนกับผี
อืม คนจะชอบถามว่าเอ้ยแล้วมันมีคนทำซ้ำมาอย่างเงี้ยเยอะๆรู้สึกไงก็รู้สึกดีสิวะเออทำไมเราจะรู้สึกไม่ดีอ่ะ
ไม่ พี่ว่ามันคนละหลายเวอร์ชันแล้วแต่ละช่องก่อนอื่นเราต้องอย่างนี้ก่อนว่าพอเราคือพี่เป็นฟรีแลนซ์แล้วพี่ไปได้หลายช่องมากด้วยความโชคดี
อืม อ่ะฮะ
ในณตอนนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าคนดูช่อง7เขาก็ไม่ดูช่อง3คนดูช่อง3เขาก็ไม่ดูช่อง 9เขาก็ไม่ดูช่อง 7
อืม เขาก็ไม่ดูช่องเจ็ด เขาก็จะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ยูไปได้หลายๆที่ไม่ว่ายูจะไปที่ไหนในประเทศไทยคนก็จะรู้จักอยู่
ไม่ข้ามกัน
อย่างตอนพี่เล่นเรื่องขนมต้มอย่างเงี้ย
เออเออ อ่ะฮะ
ผู้หญิงอาจจะไม่ชอบแต่คนที่ทักพี่ตลอดเลยก็คือพี่วินมอเตอร์ไซค์
Target Group เราแน่น
พี่วินมอเตอร์ไซค์คนขับแท็กซี่คือพวกที่ชอบหนังบูอ่ะ
เออ สาย transport
ใช่แล้วตอนนั้นคือพี่สมรักเขาได้เหรียญทองมา
อ่ะใช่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 
คนทั้งประเทศรู้จักเขาแต่คนที่ทักเราเรื่องนี้กลับเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง
คือมันแยก
มันแยกกลุ่มอย่างชัดเจนพอเราไปเล่นละครเด็ก
กลุ่มกัน อืม
เป็นเด็กยอดมนุษย์ปึ้งบังปึ้งบัง
อืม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 
เราก็จะไม่ได้ฐานเป็นเด็กพอเราไปถ่ายช่องนี้ช่องสามนี้เอาก็ได้คนเมืองเอ้ยคนเมืองเริ่มรู้จักเรา
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
พอเราเล่นช่องเจ็ดโอ้ยออกต่างจังหวัดโอ้ยน้ำฝน
แน่นมากเออ
อย่างเงี้ยพี่ก็มองว่ามันคนที่เขาเลือกที่จะบริโภคมันก็หลายๆเขาเรียกอะไรนะมันก็มีหลายกลุ่มอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่จะมีแม่นาคช่องสามแม่นาคช่องเจ็ดแม่นาคหนังอ่ะ
อืม หนังอืม
เพราะว่าคนดูละครก็ไม่ไปดูหนัง
เออ
ใช่ไหมยุคนั้นมันยังไม่ได้ทุกอย่างมาอยู่ในแพลตฟอร์มอันเดียวปึ้ง
จริง เออไม่ได้สามารถ
ไม่ได้ทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์ปึ้ง
search แล้วก็ดูได้ จริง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 
ใช่แบบนั้นอะ
พ่อทรายเคยบอกกับทรายว่า เวลาที่มันมีภาวะ เศรษฐกิจหรือบ้านเมืองหรือว่าความอะไรใดๆต่างๆที่มันเป็นความยุ่งเหยิงความแบบไม่ลงตัวอะไรต่างๆเศรษฐกิจฟุบของทรายก็คือครั้งแรกที่เห็นชัดๆเนี่ยก็คือตอนต้มยำกุ้งช่วงปี 40 ช่วง 1999 2000 ยุค Y2K อะต้องบอกว่ายุค
ก่อนจะขึ้น Y2K
Y2K นี่แหละ
ยุคอนาล็อก
ทุกครั้งที่แบบเมืองมันเครียดอะวงการบันเทิงมันจะดีแต่มันไม่ได้การันตีว่าจะต้องเป็นหนังเท่านั้นหรือละครเท่านั้นหรือซีรีส์เท่านั้นแต่มันจะมีลักษณะแบบเนี้ย พอดีมากๆมันจะดิ่งลงมา เพราะทุกครั้งที่พออะไรมันดีขึ้นมามากๆอ่ะมันจะมีการทำซ้ำจนมันเฟ้อ อ่ะแล้วสุดท้ายอ่ะระบบมันจะคัดเลือกตัวเอง
อืม
ใจผ่านต้มยำกุ้งมาใช่ไหม
อ่า
ผ่านน้ำท่วมมาผ่านโควิดมา
อืม อืม
แล้วมันมักจะเป็นอย่างนี้จริงๆพอถึงจุดที่แบบเฮ้ย โรงหนังแม่งซบเซาว่ะหนังตายแล้ว cinema แม่งคือแบบ
คนไม่ไปดูละ
จบทุกอย่างกับสตรีมมิ่งออกมาแล้วทุกอย่างต้องตาย
เออ
ปีที่แล้วหนังไทยมีแบบได้100 ล้านแบบ4เรื่องแล้วก็ถึงจะหย่อนกว่า100เนี่ยก็ยังอยู่ในระดับแบบ หรูหรา ปีที่แล้วหนังที่ได้ เกิน100 ล้านขึ้นไปอีกอ่ะคือธี่หยดกับสัปเหร่อ
อืม เพราะคนดูชอบ
เพราะคนดูชอบแล้วมัน
พี่ว่ามันได้ลุ้นมันตื่นเต้น
ภาษาแบบนี้คือทำถึงเว้ยมันคือเขาทำถึงเขาจริง
มันตื่นเต้นด้วยเออ
แล้วมันเป็นกลุ่มคนที่จริงใจกับหนังจริงๆ
อืม
ค่าผกผันของกราฟของการทำอะไรแบบนี้
อืม
มันอาจจะมันมีความเกี่ยวข้องแหละกับเศรษฐกิจโดยรวมของโลกอะแต่สุดท้ายมันก็มาวัดใจกันที่เรื่องของว่า ความจริงใจในคอนเทนต์ที่คุณนำเสนออะ มันคืออะไรคือเมื่อกี้ที่ถามพี่ฝนว่า ทำนางนาคซ้ำมันจะรู้สึกไม่โอเคหรือเปล่าแต่ว่าถึงที่สุดแล้วอะ
อืม พี่ไม่ตอนนั้นพี่ไม่ใช่สายหนังไงพี่เป็นสายละครไงสายทีวี
ซึ่งไม่ได้ซึ่งตัวทรายเองจะไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรนะที่มันจะมีดูคือทรายเล่นนางนาคเป็นหนังใช่ปะแล้วทรายก็ไปอยู่นางนาคนี่ในที่เป็นละครด้วยนะแล้วทรายก็เล่นไอ้แดงพระโขนงด้วยนะคือแบบกูเองเนี่ยกูยังสปินไปแบบว่าได้ทุกแนวเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม อืมอืมอืม
สุดท้ายแล้วคนดูมันก็ สามารถจะเลือกไอ้ตัวคอนเทนต์ที่มันออกมาอย่างเงี้ย ได้ว่าอันไหนที่มันสามารถตรงจริตกับเขาแต่ทรายไม่เคยรู้สึกว่าหนังมันจะตายเว้ย
พี่ว่าคนชอบหนังก็ชอบหนัง ต่อให้เป็นหนังไปดูในโทรศัพท์เขาก็ไม่ชอบนะมันเขาชอบ
อืม
feel ในโรงหนังอันนี้นอกเรื่องนิดนึงพี่จะทึ่งทุกครั้งที่พี่ไป LA อะ
อืมอืม
แล้วคนเนี่ยพอเวลามันเป็นหนังเนี่ยเพิ่งเข้ากังฟูแพนด้า
อืมอืม
หุยเต็มอะ
หรอ
จริงๆเต็มแล้วเสน่ห์ของเขานะพอเขาดูหนังเสร็จ
ระหว่างดูเขาต้องแบบเงียบกิ๊บไหมหรือเขาแบบ
เขาตอน
ม่วน
นี้เนี่ยล่าสุดที่ไปมาเนี่ยพี่จำชื่อเรื่องไม่ได้ที่มันเป็นเป็ดต่อสู้อะไรสักอย่างของดิสนีย์จำชื่อเรื่องไม่ได้มันเป็นหนังเด็ก
อันนี้ดูเพราะลูกใช่ไหม
ดูเพราะลูกแล้วแฟนก็บอกให้ไปไปไปแล้วเพราะว่าอีกบ้านหนึ่งเขาจะเอาลูกไปด้วย
อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่าอ่า
โรงหนังเขาก็เป็นแบบสั่งอาหารได้เลยเป็นอาหารจริงจังเลยมีซีซ่าสลัดมีอะไรอย่างนี้เลยนั่งดูกันทีละบ้านพอดูเสร็จมันเป็นเสน่ห์ของคนที่นั่นอะ
เออ อ่าอ่าอ่า
อะไรที่มันฉายแรกๆเขาจะพร้อมตบมือกันเหมือนให้เกียรติอะ
เออ
เหมือนมันด้วยความที่ว่าหนังส่วนใหญ่มันผลิตที่นั่น
เออ LA เนอะเออ
ที่ LA แล้วพอเวลาฉายเสร็จปุ๊บมันก็เหมือนเป็นประเทศแรกๆเหมือนเป็นที่แรกๆที่เขาฉายหรือเปล่า
ที่เขาได้ ได้ดู
แล้วพอเขาดูเสร็จเขาจะแบบ อย่างเงี้ยแล้วพี่รู้สึกเฮ้ยทำไมบ้านเราไม่เป็นอ่ะ
จริง
แต่ต่อให้เป็นหนังไทยก็ตามพี่ว่ามัน
เพราะล่าสุดเพิ่งเจอกระทู้ว่าแบบแฟนลุกขึ้นตบมือตอนเครดิตขึ้นเขาประหลาดไหมครับไม่ประหลาดแฟนมึงดีมากอยากกราบชื่ออะไรขอ
ไม่ประหลาด
add ไลน์อะไรอย่างเงี้ยแบบขอบคุณค่ะ
<laughs> ใช่พี่ว่ามันคือเสน่ห์แล้วถ้าเราทำอย่างนี้มันได้เรื่อยๆพี่ว่ามันให้คุณค่าของมันเออ
อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ตายหนังมันมีความเฉพาะตัวมันมีเสน่ห์เฉพาะตัวของมันอยู่ทั้งกับคนเล่นและคนดูด้วยนะมันคือการไปวัดกันตรงแบบที่
จริง
box office ที่หน้าโรงอะว่า
อืม
มันไม่ได้รับประกันว่าคำว่าสูตรไม่มีอยู่จริง ไอ้ความเชื่อนี้ทำคนพังในวงการหนังมาเยอะมากแล้วว่าหนังสูตรขายได้ทำอันนี้ยังไงก็ขายได้ยังไงคุณก็ซื้อแบบ
ไม่แต่ผู้กำกับที่แบบขายได้เขาก็จะมีแนวของเขาแต่ละคนเขาจะ
ไม่ ใช่ใช่ใช่คืออันนั้นเขาอยู่มือของเขาอันนั้นไม่เป็นไรไงแต่ว่าใครที่แบบไปโดนป้ายยามาว่าแบบทำอันนี้ค่ะคุณพี่
เขาก็จะ ไม่ได้สนใจคุณทำอย่างนี้ เออ อ่า
ขายค่ะอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะแบบจะโดนรับน้องอย่างรุนแรงกันทุกครั้ง
ไม่จริงอันนี้พี่ว่าไม่จริง
จริง จริงเหรอ
อืม
จริงหนูว่าจริง
หมายถึงโดนป้ายยาใช่ไหม
โดนป้ายยาเนี่ยคือแบบพี่ฝนเนี่ยจริงๆวงการหนังน่าลงทุนนะลองแบบสักนิดไหมอะไร
ยังไม่เคยมีคนชวนลงทุนไงเลยไม่รู้
เขารู้ไงว่าเรารู้ทันไง ใครก็จะมาชวนเราวะไม่มีหรอกอย่างมากก็ชวนไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะได้แบบบางทีอะไซก็จะมีงานที่แบบว่า อันนี้นายทุนเขารู้ใช่ไหมว่าเขาทำอะไรอยู่อ่ะเขารู้ใช่ไหมว่ามันจะไม่ใช่แบบ
ก่อนที่เขามาติดต่อทรายแล้วทรายถามเขาแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ถามเดี๋ยวเขาไม่จ้าง จะไปบอกเขาทำไมเดี๋ยวเขารู้ทันสิ
ก็ไม่เป็นไรเล่นๆไปเถอะ
แต่เราก็จะเป็นห่วงเขาว่าแบบเขารู้ใช่ไหม
ว่าเขารู้ใช่ไหม ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่
ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เขากำลังลงทุนในสิ่งที่ แม่งเป็นกึ่งกึ่งคนบ้านิดนึงเหมือนกันนะจะทำลงทุนทำหนังเนี่ยว่า มันไม่ใช่จบแค่ไปออกกองนะพี่มันมีโพสต์มันมี
มันนู่นนี่นั่น
โอ้โหมันงอกมหาศาลออกมามากๆคือคุณพี่รู้นะคะว่าคุณพี่จะเจอกับอะไรขอให้คุณพี่โชคดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกอย่างนี้ทุกครั้งเนี่ยอย่างมันจะมีวันที่เล่นกัน 30-40 ฉากมันจะมีฉากผ่านเช่นฉากกินข้าว
อ่า อืม อืม
ฉากเดินแล้วหันมาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีฉากพวกที่แบบเล่าเพื่อจะผ่านไปสู่ซีนที่มันเป็นเหตุการณ์จริงๆอ่ะอันนั้นน่ะไซจะเรียกตัวเองว่าไซกำลังเปิดโหมด autopilot
คือเล่นไปเลย
เล่นไปเลย
อืม
มันรู้ด้วยว่าหันอันเนี้ย
เล่น เล่นไปเถอะเล่นไปเถอะ
รู้ว่าเดี๋ยวหันอันเนี้ยกล้องก็รับเสร็จจะแคบหน้ากู
อ่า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 
เล่นแล้วดึงนิดนึงแล้วเดี๋ยวเขาจะ cut ไปที่ตรงนี้ระหว่างนี้เราก็แบบสามารถเสยผมได้
อ่า
แล้วเสร็จแล้วเขาจะมารับภาพคู่เป็น two shot แล้วก็ cut ค่ะอย่างนี้
อ่าอืม
แต่ตั้งแต่ยุคที่มัน พอมันยิง cross กันที่ไม่ได้มี switching ไม่มีอะไรแล้วอะ เราเปิด autopilot ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้ละเฮ้ยแต่พี่ไม่เป็นว่ะพี่เล่นยาวว่ะ
พี่จะบอกว่าพี่แบบ
มันเป็นตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ
<laughs> เฮ้ยทำไมหนูมีอ่ะเฮ้ยหนูมีจริงๆเพราะนี่สารภาพเลยเพราะบางวันแม่งแบบอัดที่ 50-60 ฉากอ่ะ
มันก็ มันก็คงจะองค์ประกอบมันมีไงยูมีองค์ประกอบที่มันทำให้แบบเฮ้ยมันต้องโกงบ้างอ่ะไม่งั้นมันเหนื่อยอ่ะเออไม่งั้นมันตายใช่
คือ ไม่งั้นมันตายคือ มันไม่ใช่แค่เหนื่อยมัน
ใครก็จะไปบ้าถ่ายกันแค่พี่บอกแฟนพี่ว่าพี่ถ่ายวันละ20ฉากเขายังตกใจเลย
จริงเหรอ20 ฉากนี่ปราณีมากแล้วนะ
เออ ใช่ก็แบบเฮ้ยนี่คือแบบหรูหรามากแล้ว18ฉากนี่คือดีมาก
แต่เดี๋ยวนี้มันใช้เทคนิคแบบอย่างนั้นอะเปิด autopilot แต่ไม่ได้
อืม อืม อืม
แล้ว
แต่ข้อดีของการเก็บยาวคือเราไม่ต้องเล่นซ้ำเยอะไง
คือเราก็ไม่ได้ด้วยนะ จริง
ใช่ไหมไม่งั้นเราก็
อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น
ซ้ำอยู่นั่นน่ะซ้ำอยู่นั่นน่ะเจาะแล้วเจาะอีกอะไรเงี้ยไม่รู้อ่ะพี่เป็นพวกประเภทที่แบบ ต้องยาวอ่ะเหมือนกับคือ
หนูไม่ติดเลยได้หมดเลย
หรือบางอันอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าพี่จะเล่นต้องคัดแค่เนี้ยพี่จะต้องไปนั่งอ่านก่อน หนึ่งรอบเพื่อที่จะแบบ
ทั้งหมดคืออะไร
ทั้งหมดคืออะไรแล้วเข้าไปแค่นั้นเออพี่เป็น
เอาถ้าอย่างนี้เป็นถ้าอย่างนี้เป็นถ้าอย่างนี้เป็นว่า
อืม
เดี๋ยวนะเมื่อกี้กูเลเวลไหนอยู่เข
อืม
็มการแสดงอ่ะไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดี con ตัวเองไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เหมือน continue ตัวเองไว้อ่ะอืม
แต่เนี้ยมันก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำไมเราอ่ะอยู่ในยุคที่เราคุยกับตัวเองในหัว เยอะมากเพราะว่าเราไม่เคยได้ผ่านการเวิร์กช็อปแล้วไอ้พวก continue เราทำในหัวตัวเอง
เราทำเองทุกอย่าง พี่จะชอบมากเลยเวลาที่พี่ไปเล่นเรื่องไหนแล้ว เขาเปลี่ยนตัวพี่ไปเลยอะ
โอ้ชอบมาก
คือแบบผมทำทรงอื่นไปเลยหน้าแต่งเป็นอย่างอื่นเสื้อผ้าคือแบบ
ยินดี
แล้วมันเหมือนพอเราส่องกระจกแล้วเราแบบเออว่ะเออฉันเป็นคนนี้อะไรเงี้ย มันเหมือนช่วยพยุงกันไปอะ
จริงเพราะว่าพอถึงจุดหนึ่งอะในวัยเป็นผู้หญิงวัย40กว่าในวงการบันเทิงนะในวงการบันเทิงไทยแล้วกันถ้าเราไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงอะแม่งก็เหมือนอายุพันปีอะแล้วก็ต้องเล่นอะไรที่ซ้ำๆเหมือนเดิมตลอดเวลาซึ่งแบบ
อืมอืม
คือใจรู้เลยว่าหลายครั้งที่ไปอะเขาอยากให้เรา autopilot เข้าใจไหมว่าคุณพี่เอาประมาณนี้แหละค่ะแต่แบบ อยากนำเสนอ อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้พี่น้อยได้นะเพื่อพี่จะได้ไปเพิ่ม อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าซื้อไหมแต่พยายามขายเขานะคือซื้อไม่ซื้อก็ต้องอันนี้ก็ต้องแล้วแต่เขาเนาะเพราะว่าเราไม่ได้มีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่มีอายุพันปีแล้วยังมีคนเอาขุดกูขึ้นมาเราก็ไปเล่นน่ะก็ถือว่า
เออ
happy แล้วเพราะว่าแน่นอนว่าทางเลือกความหลากหลายของบทมันน้อยกว่าตอนเด็กอยู่แล้วล่ะ
อืมอืม
แต่ก็เป็นเรื่องที่ทำใจได้แต่ใจก็ชอบในตอนที่เป็นแบบนี้ มากกว่า
หมายถึงยุคนี้
ยุคนี้เพราะว่า นั่นแหละหนึ่งก็คือมันปล่อยให้เล่นได้เลย
เออมันปล่อยให้เล่นได้เลยแล้วมันดีไซน์ได้
แล้วก็ เรารู้สึกว่าคนดูอ่ะทั้งทีมงานด้วยนะเขาเปิดรับความหลากหลายทางอารมณ์ของมนุษย์มากขึ้นเว้ย
เขาดูของหลายประเทศด้วย
เพราะว่าใช่แบบแต่ก่อนอ่ะมันคือมันจะย้อนกลับไปที่พี่ฝนบอกว่า
อืม
เอ้าไม่เห็นร้องไห้เลยแบบเศร้าเศร้าแล้วหรอแบบ
อืมอืมอืม
ทำไมไม่ร้องล่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้คือแบบ เวลาบรีฟคือเฮ้ยเศร้านะแต่ว่ามันเป็นอาการร้องไม่ออก
อืม
ซึ่งอย่างเงี้ยเราจะแบบ
อืมอืม
เยี่ยม
ไม่น้ำตาไม่ใช่ตัวตัดสิน
ใช่
ว่าสิ่งนี้เล่นดี
หรือการโกรธไม่ต้องตะโกน
เออหรือการโกรธไม่ต้องให้ตะโกนเออ
อะไรอย่างเงี้ย มันจะหักวิธีคิดจากสมัยก่อนไปหมดเลยซึ่งใจว่า
ใช่ใช่ใช่
เยี่ยมไปเลยมนุษย์คือมันหลากหลายมากๆไงใจเชื่อว่ายุคนั้นมันต้องมีพระเอกที่อยากร้องไห้แต่โดนห้ามร้องมึงต้อง
เดี๋ยว ไม่จริงอ่ะมีหรอ
หยุดฮึบฮึบ มันไม่ ใจว่ามันเป็นวิธีการ express อารมณ์ของคนแบบในแต่ละยุคไปเลยอะความเชื่อบางอย่างมันหายไปเว้ยไอ้เรื่องแบบความมัสคูลินจัดๆว่าแบบไม่มึงต้องแบบ
ว่าผู้ชายต้องแบบ อืมอืมอืม เออต้องอย่างนี้อย่างนี้
ฉันจึงทรนงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าให้อีนี่ร้องไปอีนี่เป็นผู้หญิงมึงร้องไปเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้คือแบบไม่นะจ๊ะกอดคอกันกระจองงอแงสุดแบบว่า
เออเออเออ แข่งกันร้อง
ซึ่งเราว่ามันเป็นธรรมชาติแล้วมันก็ healthy กับทั้งการแสดงทั้งกับคนเล่นแล้วก็ทั้งกับคนดูด้วยว่า
อืม รู้สึกไปเลย
รู้สึกไปเลยมันทำได้นี่คือสิ่งที่ทำได้เรื่องมันพาคุณมาเศร้าขนาดนี้แล้วชีวิตมันขนาดนี้แล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
คุณพูดมันออกมาคุณเศร้ามันออกมามันได้รับความเข้าอกเข้าใจมากขึ้นโอเคคุณไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบมีวิถีความรักของคุณเหมือนกับในเรื่องในซีรีส์ก็ได้แต่ว่าคุณเป็นมนุษย์ที่มัน
อืม อืม เขาเรียกอะไรเป็นมนุษย์ acting เป็นมนุษย์มากขึ้น มีความเป็นมนุษย์มากขึ้น
ก็จริงคือมันไม่ต้องติดกับอะไรบางอย่างอะ
อืมปล่อยไป
ปล่อยไปแต่ว่าทั้งหมดนี้ที่พูดมาทั้งหมดก็คือว่าแล้วแต่เราเสนอแล้วเขาจะซื้อไหมนะหมายถึงผู้กำกับเขาจะซื้อหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ไม่เขาถึงได้มีเวิร์กช็อปไง
แต่เราห้ามเล่นหมด
ห้ามเล่นหมดเราเล่นไม่ได้ ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้ไปทำอะไรนะ
เคยกำกับ หนัง แล้วก็เป็น acting เป็นไปดู acting ให้
เป็นกำกับแล้วว่า มาทำให้บ้างสิ
พี่ฝนมันประสาทแดกมากๆมันเหมือนแบบทุกอย่างบนโลกอ่ะ
มันเหนื่อยใช่ไหม เชื่อไหมว่ากำกับเป็นอะไรที่พี่ไม่คิดจะทำ
มันมาอยู่ หลังจากที่กำกับมาแล้วหนูก็คิดแบบนั้นแหละ
พี่ก็เลยคิดว่ามาเป็นผู้จัดดีกว่าเพราะว่า มันไม่ต้องมีทุกซีนไงผู้จัดอะเหนื่อย
ผู้จัดไม่ต้องอยู่ตลอด
ไม่ต้องอยู่ตลอดไม่ต้องเริ่มดูแล้วเหมาะกับฉันพี่ชอบแก้ปัญหาชอบแก้ปัญหาในกอง เป็นมาตั้งแต่แบบเป็นนักแสดงแล้วเกิดอะไรขึ้นอะ
อ๋อเหรอสายนี้ใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นอะอ๋อเหรอเขาเป็นอะไรอย่างนี้ไปไม่ไง
ไม่แต่อยากถามว่าตอนเป็นผู้จัดอะรู้สึก guilty ไหมว่าที่ตอนเด็กๆเราเคยแสบกับผู้จัดไว้อะ
ไม่เคยไง
หมายถึงไม่เคยแสบ
ไม่เคยแสบ
โอเคน่ารักอยู
ก็บอกแล้วไง
่
branding
<laughs> เฮ้ยแต่มันเครียดมันเหมือนว่า แล้วมันก็ต้องแบ่ง part
ไม่มีกรรมตามสนองดีกว่าตอนทำไม่เคยมีกรรมติดจรวดเลยทุกคนน่ารักหมดเลย
คือคน nice ใส่ใช่ไหมแต่ซึ่งก็ดีแล้วดีแล้วเพราะว่าเราเป็นคน
ใช่
nice ใส่คนอื่นมาก่อนแต่ก่อนนะบางทีตอนที่เล่นอ่ะจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยกูว่า take นี้กูได้แล้วนะหยิบพอดีเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบกล้อง
อืม อืมอืมอืม
ก็มาพอดีแล้วนี่แต่ว่าล่าสุดอะคือไปดู acting ให้หนังอะนะคะแล้วก็แบบ แล้วขำตัวเองอะที่แบบพี่ขออีกได้ไหม พี่ขอยืดตรงนี้ให้มันยาวอีกนิดนึงเพราะว่ากล้องมันจะได้พอดีซึ่งเวลาตอนเราเป็นคนเล่นอะแล้วเวลาถ้ามีคนมาบอกแบบนี้เราจะแบบมึงก็สวิงกล้องลงมาให้ทันสิโว้ยเลยอย่างเงี้ย
อืม อ่า
แต่ว่า พอไปนั่งอยู่อีกฝั่งของมอนิเตอร์อะ ดูไอ้สิ่งทั้งหมดที่มันได้ brief ไปอะ
อืม
ผลของมันที่จะออกมา ก็มีความขอโทษที่แต่ก่อนแบบอาจจะแบบ อย่างเงี้ยอยู่บ้างในกองอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบขอโทษเพราะว่าเวลามันไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้จริงๆปัญหามันคือเขาเล่นได้แต่มันยังไม่ตรงกับ track ที่เราต้องการคือเรามีหน้าที่ที่จะสร้างความเข้าใจให้นักแสดงเขาทำให้ถูก channel ที่ผู้กำกับต้องการอ่ะ
อืม
เราก็เคยต้องเผชิญแบบนี้พี่รู้ว่าอันนี้เหนื่อยแล้ว
อืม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 
แต่ว่า งั้นยื้อตรงนี้ให้อีกนิดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีมันจะ มันมีวิธีของมันเหมือนกัน
แต่ว่าผู้กำกับอ่ะพี่ว่าอยู่ทำได้แน่นอน ดูแล้วแบบทึ่งอ่ะ ทำต่อไปเชื่อพี่
หนูก็เชื่อว่าพี่ฝนนะเป็นผู้จัดได้แน่นอนแบบที่หนูทำไม่ได้
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ถามหน่อยหลังจากที่เราอยู่วงการมานานเราทำงานตรงนี้กันมานานเนี่ยคือแบบ
อ่ะ
ทรายมองว่า วงการเนี้ยคืออะไรสำหรับทราย
จริงๆ ถ้าพูดอย่างตรงไปตรงมาที่สุดคือผัวหนูอะ แบบ คือหนูรักเขาหนูรักผู้ชายคนนี้
อืมอืมอืม
เขาคือคนที่หนูรักมากๆแล้วหนูก็ มันมีวันที่ดีต่อกันแล้วมันวันที่ไม่ดีที่มันไม่เข้าใจกูมันไม่แบบมันไม่สนใจกูอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีบางวันที่แบบรักกูจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เฮ้ยแต่เปรียบได้เห็นภาพมากอ่ะ
spoil กูทุกวันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆก็หยิบยื่นโอกาสให้อยู่ตลอดเวลาเลยบางวันก็แบบเชิดใส่แล้วก็ไปรักอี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 อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือบางวันก็สนใจฉันอยากจะเรียกฉันเข้าไปหา
ใช่
บางวันก็เมินฉัน
ใช่
ก็จริงนะ
มันก็เป็น love hate ที่ส่วนใหญ่เราก็รักแต่เราก็รักเขาอะแหละ
แต่เราก็อยากจะไปหาตลอดเวลา
ใช่ ซึ่งกับมนุษย์จริงๆอะจะยังไม่ได้เคยแบบ จะรู้สึกว่าจะต้องทนทานกับใครได้มากขนาดนี้คือมันไม่ใช่แค่พื้นที่ทำกินอย่างเดียวแล้วอะ คือ สำหรับทรายวงการบันเทิงมันเหมือนมี character เฉพาะตัวไปแล้วที่เราเหมือนเราจะรู้จักเขานะแต่เราก็ไม่รู้จักแล้วเหมือนถ้ามันเป็นเกมของความรักจริงๆอะเราไม่คือคนแพ้เว้ยเราคือคนแพ้เพราะว่า
ท้ายที่สุดเราก็ยอม
ได้ค่ะหรืออย่างเงี้ยเพราะเรารักเขาไง
บทนี้ก็ได้ค่ะใช่
แล้วกับพี่ฝนนะ
เหมือนบ้าน พี่มองให้ว่ามันเหมือนบ้านที่เรามีสมาชิกที่แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ทุกคนที่มาก็คือมาคนที่มาทำหน้าที่เนี้ยต่อให้เราเป็นเล่นเรื่องใหม่เขาก็จะทำหน้าที่เดิม เขาก็จะคุยกับเราเหมือนเดิมแต่แค่เขาเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนเรื่องราวเปลี่ยน location ความอบอุ่นความสนิทมันก็ยังมีเหมือนเดิมแล้วมันแปลกตรงนึงที่ว่า ต่อให้เราเพิ่งเคยเจอก็ตามมันคุยกันเหมือนรู้จักกันมาก่อนอะ ทุกครั้งที่ไปเลยพี่ฝนทานอะไรคะ
จริงจริง ทุกกอง
ทุกกองพี่ฝนทานอะไรคะอ๋อได้ค่ะ <laughs> แต่แบบเฮ้ย
ได้เลยทันที
ได้เลยทันทีแล้วมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยไปประมาณสัก6 เดือนเสร็จแล้ว เราก็เปลี่ยน
ก็แยกย้าย
เราก็ย้ายไปอีกอันนึงมันก็เหมือนพี่มองว่ามันก็เหมือนหมู่บ้านหมู่บ้านนึงที่มันมีหลายๆบ้านแล้วเราก็เลือกว่าเราเนี้ยเราจะไปบ้านหลังไหนมากกว่า
เนาะมันกึ่งกึ่งอะมัน
เนาะ ก็เหมือนของหนูอ่ะ ก็รักไปแล้วว่าผัวคนนี้ทำอะไรไม่ได้
<laughs> ยี่ทำไมสรุปแบบ <laughs> ชอบ ตอนที่ไซรู้ว่าโลกมันมีประกันกองถ่ายให้กับทุกคนน่ะไซดีใจมากเลยเว้ยคืองานมันเป็นรายวันน่ะพี่ฝนมันเป็นรายได้รายวันออกกองอาทิตย์ละ4วันถ้าขาดไป2วันน่ะมันก็คือไม่ได้อ่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันดีจังเลยนะที่มันมีการทำงานแบบ12บางที่ยัง16แต่ก็ยังเป็น16ที่ไม่ได้แบบโบยตีกันมากมันเลยรู้สึกว่ามันดีขึ้น
พี่ไม่อยากให้วงการเนี้ยพอวันหนึ่งที่นักแสดงอายุเยอะ คุณหมดอายุในการทำงาน อันนี้พูดในมุมนักแสดงอะนะเพราะพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยประสบการณ์ก็ดีเล่นแป๊บเดียวก็ได้ ทำอะไรก็ดีทำไมเงินน้อยจัง
ประสบการณ์อะ
ใช่มัน
ความคมบางอย่างนี่มันคือแบบโห
กว่าที่เราจะมาเล่นได้ขนาดนี้มันไม่ได้แบบ
พนมมือ
อยู่ดีๆเปิดประตูมาแล้วมันก็เล่นได้เลยอะถูกป่ะมันก็คืออย่างน้อยๆก็เห็นคุณค่าของพวกเราหน่อย
ใช่ เราเป็นวัสดุที่รีไซเคิลได้เราโปรดนำเรากลับมาใช้ใหม่
รีไซเคิลได้ ใช่พี่อยากให้วงการนี้ตัวนักแสดงมีอายุยืนกว่านี้เหมือนมาหาเสียงเลยนะ
แต่หนูเห็นด้วยกับนโยบายของคุณพี่